สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาเล่น เอส เอโอ
やりました。見事な勝利でしたね。
Showdown Sword Art Online Showdown อะไรนะ VS อะไรนี่แหละ ลืม ทีนี้ก็ถ้าเล่นกิจกรรมเล่นตามปกติผ่านเนื้อเรื่อง
この気配は
ก็ไม่สมกาชา
もしかして。
ตอนตอนนี้แยกได้ support เพราะยังไม่มี support ทั้งตัวเลย ก็ส่งมาดูกันว่าจะเจออะไรบ้าง ว่าจะหมุนได้ ว่าจะเจอล็อก ได้เป็นนี้มา VS ได้ เอส เอส ไอ แน่ขั้นต่ำ แต่แต่ไม่ได้ตัวละครแน่นอน ใช่ไหม สคริปต์เลย นั่นไง อลิส อลิส สายเวท สีเขียว ลม แล้วก็ อลิส support ใช่ไหม น่าจะใช่ support ธาตุลม สีเขียว อลิซาเบธ เจนสายตีไกล แล้วก็ อลิส อลิส เป็นสาย สายแทงสีเขียว เอ้ย สายฮิล สีฟ้า เป็นธาตุน้ำ ตามเลยนะที่ตามเนี่ย อีกตัวหนึ่งเป็นอลิสเหมือนกัน เป็นสายไฟ เป็นสายตีไกล แล้วก็มียูจิ ยูจิ สายเวท เหมือนกันได้อาร์เหมือนกัน แล้วก็ซีนอน สายเขียว ตีธรรมดา สายสายดาบ หน้าตู้ เป็น skill หน้าตู้ แล้วก็เป็นรีฟา ability อัพออนไลน์ แล้วก็อลิสเบธเหมือนเดิม ตัวเดิม ไปยาวๆ มีอะไรต่อ ปล่อยเงียบยาวๆ ปล่อยรันเรายาว สิบนาทีอ่ะ อีกนานเลยอ่ะ
何が手に入るでしょうか。
ก็ตู้นี้ก็เหลือเหลืออีกเลนหนึ่งเนาะ
楽しみですね。
ทำตัวละครยูจิกัน เพราะว่ายูจิเราไม่เคยทำ อาสนะก็สวยนะชุดนี้
どなたを効果しましょうか。
มาถึงก็นี่แหละ ต้องอัพก่อน
バトルの準備は万全ですか？
อืม นี่ ทีนี้
アビリティを強化して
ชึบไป
さらなる力。
เข้า quest แล้วกดไป multi battle เลย แบบลีก กด rank อันสองคือ Iron League
準備はしっかりと整いましょう。
กดเข้าโหมด ชึบชึบชึบเช็ดตัวยูจิให้เรียบร้อยยูจิเข้าทีมไฟเสร็จก็ไปลุยเลยเลยบันตินาทีนึงอะ
ไปวันนั้นนะที่รัก
เริ่มเกมก็ไอดอลมาทำพิธีเกิดพิธีกรลุยเดี๋ยวจะพากให้เท่าที่พากได้ขออภัยในความแหลกด้วยคิริโตะลุยเทียฟสตาร์โตวิ่งเข้าตรงกลางเลยโอ้วิ่งหนีวิ่งวิ่งหนีมอนวิ่งหนีมอนแหลกแหลกแหลกนี่แหลกนี่แหลกชัดเจนแหลกวิ่งชนกำแพงไปสู้สกิลหนึ่งสอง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 หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองฟันฟันเปลี่ยนสวิตช์ปั๊บปั๊บปั๊บไล่คายไว้ที่สุดสามคิวแล้วไปเร็วๆไปไปเรื่อยๆหนึ่งสองหนึ่งสองไปเรื่อยหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้โหภาพมากไปไปสามคิวเอ้ยคิวแรกคิวที่สามอยู่โทษทีสามคิวไปต่อสี่เหลือร้อยสี่สิบวิไปไปสลับเรื่อยๆหนึ่งสองหนึ่งสองตีธรรมดาน้อยมากส่วนใหญ่ใช้สกิลเป็นหลักมีแต่บอทนี่ขนาดบอทยังไรขนาดนี้ถ้าเจอคนจะขนาดไหนไปไปคิวที่สองคิวคิวที่สองแล้วเริ่มคิวที่สองร้อยร้อยยี่สิบวิผ่านไปโอ้ยสวิตช์สวิตช์สวยไปเรื่อยๆอิเลเมนต์ปุ๊บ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 ไปมามาแล้วคิวที่สี่ได้ทีละสองคิวปัวปัวปัวยูจิปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยสลับตัวที่ตกต่อหนึ่งสองไปมาคิวที่ห้าฮิโตะฆ่าไปสองตัวเหมือนกันตัวที่ได้ได้ตัวมีสามตัวเอาฆ่าเถอะนะตัวฟ้าไปลุยยูจิเก้าสิบวิแล้วเวลาขึ้นเตือนเปิดเบิร์สโหมดเบิร์สแล้วก็ตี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 ตอนนี้อยู่ที่สามอยู่แปดคิวขึ้นที่สองตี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 เก้าคิวขึ้นที่ยังอยู่ที่สามอยู่ปุ๊บปุ๊บหกสิบวิไปสิบสิบเอ็ดคิวโอ้ยได้มาเยอะเลย วิ่งมาจะหยิบกองแต่หากองไม่เจอ นี่หยิบไม่ได้ เลยต้องไปกลับไปสู้ค่ายเดิม กี่สิบวิ ปุ๊บปุ๊บ เปิดเบิร์ดของคริโต กดตะกี้รัวๆเลยครับ ไปแล้วสิบสองคิวแล้ว สามไหม สิบสี่คิว
止めます。連携お願いします。
โอ้ รัวๆรัวๆเหลือสิบวิสุดท้าย ขึ้นที่หนึ่งตอนกี่วิ
これで決めます。くれたわね。舞い踊れ。
เบิร์ช โอเค แล้วก็ไปดูแต้มรวมของเพื่อน ค่าอย่างเดียวขึ้นที่สอง
ありがとう。
ดูแต้มรวมกัน พิธีกรมาปิดปิดปิดงานครับ
その程度の技、私には通用しません。
ยุยลุงเอ็กเซเร ไม่ใช่ เอ็กอาร์ ซี นะครับ จุย ลุง เอ็กอาร์ อี อาร์ ซี นะนี่ขึ้นเวลสี่ ไปเรื่อยๆ ไปเข้าหน้าเปลี่ยนชื่อตัวละคร โหลดแป๊บนึง จากชื่อเก่าเป็น เอ็กเซเร ยุยเอ็กลุยลุงเอ็กเซเร เปลี่ยนเป็น ลุง เอ็กซ์ ภาษาไทย มีคนเปลี่ยนเพราะมีคนตบผลไปตอนกลางวันลงแรงนี่แหละ ชึบ ไม่พอก็ต้อง เอาไง เปลี่ยนยังไง โอเค ยังไงยังไง โอเค อาร์ ซี มาแล้ว ไปไปไป อาร์ ซี มาแล้ว Z ตัวใหญ่หรือ C กันเอง ถ้าออกตามอเมริกา เอ็กซ์ อาร์ ซี yes แล้วก็เปลี่ยน อันนี้หน่อยนึง เขาเรียกอะไรนะ
こんな感じでどうかしら。
ไตเติ้ล ใช่ เป็นไตเติ้ลหน่อยนึง เป็นสีม่วง โอเค